เผยมาตรการเยียวยา แปด กลุ่ม แจกทั่วถึงทุกคน ใครอยู่กลุ่มไหน รัฐช่วยเหลืออะไร ดูได้เลย สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คลังเผยมาตรการเยียวยา แปด กลุ่ม ชี้ให้เห็นชัดๆ ช่วยเหลือครอบคลุมคนไทยทุกคน ใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง รัฐกำลังช่วยเหลือคุณด้านไหน ดูรายละเอียดได้เลย วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า แถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวัน โดยนายลวรงค์แสนสนิท โฆษกกระทรวงการคลัง และผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งนโยบายหลักของรัฐบาล คือช่วยเหลือเยียวยาทุกกลุ่ม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มาตรการช่วยเหลือคนไทย หกสิบหก ล้านคน แบ่งเป็นทั้งหมด แปด กลุ่ม ดังต่อไปนี้ กลุ่มแรงงาน สี่สิบ ล้านคน กลุ่มที่หนึ่ง ได้แก่ แรงงานในระบบ สิบเอ็ด ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือ กระทรวงแรงงาน มาตรการเยียวยาได้แก่ การรับเงินชดเชย การประกันว่างงาน กลุ่มที่สอง ได้แก่ แรงงานอิสระ สิบหก ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือ กระทรวงการคลัง มาตรการเยียวยาได้แก่ เราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยา ห้าพัน บาท จำนวน สาม เดือน ข้อมูลณวันที่ สิบหก พฤษภาคม มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วกว่า สิบห้า ล้านคน กลุ่มที่สาม เกษตรกร สิบ ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือ กระทรวงเกษตร มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน จำนวน สาม เดือน เริ่มแรก แจกไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มที่สี่ เจ้าหน้าที่ที่ในหน่วยงานรัฐ สาม ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือ รัฐบาล ดูแลด้วยการที่ไม่มีการลดวันทำงาน หรือลดเงินเดือน ยังคงดูแลเรื่องเงินเดือน ครบตลอด กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มอื่นๆ สิบสองจุดห้า ล้านคน กลุ่มที่ห้า กลุ่มเปราะบางได้แก่ เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ คนพิการ สิบสาม ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือ กระทรวงการพัฒนาสังคมและสวัสดิการมนุษย์อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ กลุ่มที่หก กลุ่มผู้มีรายได้น้อยคือ กลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยหลักเกณฑ์ของรัฐบาลคือการช่วยเหลือ ต้องไม่ซ้ำซ้อน ฉะนั้นเมื่อนำผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดหก ล้านคน หักลบการช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการอื่นๆไปแล้ว จะเหลือผู้ที่ยังมีมาตรการใดๆเข้าไปถึงจำนวน สองจุดสี่ ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงการคลัง ซึ่งอยู่ระหว่างพิจารณาให้ความช่วยเหลือกลุ่มที่เจ็ด กลุ่มคนลงทะเบียนไม่สำเร็จ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงการคลัง เป็นคนกลุ่มมาร้องเรียนที่กระทรวงการคลัง หรือกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งตอนนี้ปิดรับแล้ว แต่สัปดาห์หน้าสามารถไปแจ้งได้ที่ธนาคารของรัฐทั่วประเทศ แต่ถึงแม้ท่านไม่ได้ไปร้องเรียน ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเจอตัวท่านแล้ว เราจะดูแลท่านได้ครบทุกคน กลุ่มที่แปด ผู้ที่ได้รับผลกระทบทางสังคมกรณีฉุกเฉิน หนึ่ง ล้านคน หน่วยงานที่ดูแลคือ กระทรวงพัฒนาสังคมและสวัสดิการมนุษย์อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ กลุ่มเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบสามจุดห้า ล้านคน จากข้อมูลดังกล่าว จะเห็นได้ว่าประชาชนได้รับความช่วยเหลือครอบคลุมทั้งหมด โดยแต่ละคนจะต้องได้รับความช่วยเหลือหนึ่งมาตรการเท่านั้น จึงอาจต้องใช้เวลาเรื่องการคัดกรองซ้ำซ้อนโดยกลุ่ม หนึ่งถึงสี่ ได้ดำเนินงานไปแล้ว ส่วนกลุ่มที่ห้าและแปด กระทรวงพัฒนาสังคมและสวัสดิการมนุษย์กำลังดำเนินการ ซึ่งจะมีมาตรการช่วยเหลือออกมาเร็วๆนี้ ส่วนกลุ่มที่หกกับกลุ่มที่เจ็ด กระทรวงการคลังเป็นผู้ดู ซึ่งจะเร่งเยียวยาประชาชนเช่นกัน และนี่ก็คือข่าวสารทั้งมาตรการเยียวยานะคะ ทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องหลายๆท่านนะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ